ประหยัดได้มากน้อยขนาดไหนคะ
ประมาณ8-9 ลิตรครับ
น้องบอกว่าปกติมาสตาร์ทเครื่องยากใช่ไหมคะคันนี้ แล้วตอนนี้พอหลังจากใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
สตาร์ทง่าย
สตาร์ทง่าย แรงกำลังรถมันเป็นยังไงบ้าง
แรงกว่าเดิม
แรงกว่าเดิมพุ่งกว่าเดิม
จากที่แบบเคยควันมันแบบควันมันขาวเยอะอย่างเงี้ยก็จะจางลงครับ
ช่วยแบบประหยัดน้ำมันครับ
อ๋อ
ลดควันอะไรเงี้ยรอบเร่งมันจะดีขึ้นนะครับ
แล้วผลที่ได้รับเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากใช้หัวเชื้อ
ดี เร่งดีควันลด ควันดำลด ประหยัดกว่าของเดิม3 ลิตรครับ
การประหยัด ต้องประหยัด
ประหยัดใช่ไหมคะ
การเร่งการออกตัวมันจะแรง
ค่ะ
Sit in the car, let's discuss something. Either we loving or I see you tomorrow. Now
ของนอกจากประหยัดน้ำมันแล้วมีอะไรที่มันดีขึ้นมาบ้าง จากปกติ
การเผาไหม้ของเครื่อง มันก็ดีกว่าเดิมนะ
ยัง
เพราะว่าการเร่ง มัน ก็ออกตัวแรงแรงกว่าเก่า
ออกตัวแรงกว่าเก่าใช่ไหมคะ และที่สำคัญแน่นอนเลยประหยัดตังค์ด้วย
ประหยัด
ประหยัดตังค์ <laughs> เอาตังค์ไปใช้อย่างอื่นได้นะ <laughs> โอเค
เพราะว่าวิ่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างอย่างเงี้ยแล้วก็ต้อง ตอนเย็นก็มาทำงานอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
มันก็ช่วยประหยัดค่าน้ำมัน
ก็เนี่ยน้ำมันยุบไปหน่อยเดี๋ยวถ้าจะมองไม่เห็นว่าน้ำมันมันยุบเลยไงใช่ไหมเราเอ๊ะ มันดีนะ มันดีกว่าที่เราไม่เคยเติม มันขับมอเตอร์ไซค์เนาะมัน ทำไงจะให้ประหยัดใช่ไหมเพราะว่าเราเศรษฐกิจแบบเนี้ย ก็ต้องหาที่ว่าสิ่งที่ประหยัดเหมือนหัวเชื้อยี่ห้อที่เขามาให้ทดสอบทดลองเนี่ย มันประหยัดจริงๆครับ ประหยัดมากคือว่า
จะได้บอกเพื่อนๆที่ขับมอเตอร์ไซค์ต่อๆกันไปเนาะว่า
ตรงนี้ ประหยัด save ได้น้ำมัน save ได้เยอะ
save ได้จริงๆนะคะ
ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้พูดจากปากเปล่าเราลองกันเลยลองกันให้เห็นเลย
ทดสอบให้เห็น
ทดลองให้เห็นเลยว่ามันจริงมันเปรียบเทียบกันได้เลยคู่กันกับที่ ใช้กับไม่ได้ใช้มันมองเห็นเลยไงเราไม่ได้พูดปากเปล่า
ผมใส่หัวเชื้อของแรดนี่ครับ ขวดหนึ่ง แล้ว สูบ น้ำใส่เขาหน้าปัง แต่ก่อนบ่ได้ใส่เราลืมเสียงย่านร้านเล่น ซื้อน้ำมัน200สมัยน้ำมันมันขึ้นน่ะ แล้วมันสิบ่มุมขึ้น มันได้ประมาณตี 3นี่แหละ คือผมว่าใส่ตัวนี้น้ำมัน200ซ้ำเก่าล่ะแต่ว่ามันได้ปริมาณน้ำมันบ่ซ้ำเก่าบ่น้ำมันราคาสูงขึ้น ปรากฏว่าสูบจนฮอดตี 5กว่าๆเครื่องบ่ดับน้ำมันก็เหลือ ในเครื่องตัวเดียวกันท่อสูบตัวเดียวกัน ก็รู้สึกว่ามันประหยัดให้ ประหยัดมากๆเลย
ปกติถ้าไม่เติมหัวเชื้อนี่มันจะหมดประมาณตี 3ก็จะหมดแล้ว แต่พอดีเติมหัวเชื้อไปมันก็จะไปหมดประมาณสัก2 โมง2 โมงหรือ8 โมงเช้านี่แหละ
โอ้ประหยัดเยอะ
ชื่อว่าปีชายินดีนะครับ เป็นคนบ้านเมืองบัว ตำบลเมืองบัวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ตำแหน่งทางสังคมก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับผมก็ได้ลองเติมเบิ่ง รู้สึกว่ารถมันเบาขึ้นนะครับก็ เสียงนิ่มกว่าเก่า ควันบ่ดำนะครับ
ใช้มา3 เดือนแล้วครับ
นู่น
ประหยัดมากเลยครับเนี่ย แต่เพื่อนก็บอกไม่เชื่อ กลับมาจากแม่สอด ผมก็เลยให้ใช้ไป หลอด50 บาท4 หลอด200 เขาเดินทางมาจากแม่สอดถึงพนมไพรหมด ค่าน้ำมันไป 2,500 แต่ตอนกลับ จากพนมไพรถึงแม่สอด เติมน้ำมันไป 1,800 เติมหัวเชื้อไป200 บาท4 หลอด เบ็ดเสร็จ 2,000 เหลือเงินในกระเป๋าอีก500ไปกินเหล้า
ครับ สวัสดีครับ ท่านที่ ฟังรายการของลุงขวานคว้าอยู่ตอนนี้ท่านที่กำลังใช้น้ำมันใช้รถยนต์ใช้เครื่องยนต์ต่างๆได้ประหยัดน้ำมันกันก็เรามาหันมาใช้ตัวนี้แหละครับดีที่สุดแล้วแต่ว่ามันช่วยกัน ทำไม่ให้โลกร้อน นะอันนี้มันมาก่อนโลกร้อนตอนนี้เราก็รู้กันอยู่ว่ามันผลกระทบกับพวกเราขนาดไหนแล้วก็ อีกหนึ่งตัวหนึ่งช่วยกันประหยัดน้ำมันตัวนี้ก็ทำให้เศรษฐกิจเราดีขึ้นมีเงินเก็บ ใส่กระปุกไว้วันละ10 บาทหรือ20 บาทก็ว่ากัน เราหันมาใช้กันเถอะครับรับรองไม่มีผิดหวัง